เนาะ วันนี้จะมาเล่าให้ฟังสั้นๆ โปรเจคAvantis นะครับ Avantis คืออะไร จริงๆผมเคยคุยกับต้ามานานแล้วว่าเราอยากจะสร้างระบบบล็อกเชนหรือแอปพลิเคชันที่เป็น DApp เนี่ยที่สามารถเชื่อมโยงกับโลกความเป็นจริงได้ คือเราจะเห็นว่า DeFi ทุกวันนี้มันจะอาจจะมีแอบแอบกาวๆหน่อย แล้วก็อยู่ในโลกที่มัน disconnect จากโลกความจริง อย่าง Miller เองผมทำ Terra ก็พยายามจะสร้าง Synthetic Stock ซึ่งมันก็ไม่มีหุ้นจริงอยู่นะเราก็เลยมีความคิดว่าเฮ้ยถ้าเราสามารถดึงสินทรัพย์ทุกอย่างในโลกความเป็นจริงเนี่ยให้มาอยู่บน โลกของ ecosystem บล็อกเชนแปลงทุกอย่างให้เป็นโทเค็นเนี่ยมันน่าจะทำได้ไหมนะอันนี้มันผมเรียกว่าเป็น experimental project ที่ เราทดลองทดสอบกันมาร่วมๆปีแล้ว แล้วตอนนี้ก็ค่อนข้างชัดเจนแล้วว่าในเชิงเทคนิคทำได้ ผมไม่พูดเชิงกฎหมายนะ เดี๋ยวกลตจะไม่พอใจเอา พูดในเชิงเทคนิคว่าตามหลักการมันควรจะทำได้ หลักการคืออะไรฮะ เดี๋ยวนะ สักครู่นะครับ ผิดหน้าเลยนะโอเค หลักการคือเราพยายามจะบอกว่าเราจะสร้าง custodian หรือ depository ที่คุณจะสามารถเก็บสินทรัพย์จริงในโลกความจริงเอาไว้ และเรา mint token ขึ้นมา โดยที่มีสินทรัพย์สำรองอยู่เนี่ยเป็นแบบหนึ่งต่อหนึ่ง นั่นหมายความว่าถ้าคุณสามารถทำสิ่งนี้ได้ คุณจะสามารถแปลงสินทรัพย์ทุกอย่างในโลกให้มันเป็นโทเค็นได้หมด นะ โอเค แล้วประโยชน์คืออะไรฮะ บอกว่าโอเค ถ้าผมอยากจะทำระบบเทรดหุ้นบนบล็อกเชน อ้าว ผมเปิดบัญชี Interactive Broker ก็ได้นี่ แล้วผมไปเทรดหุ้นต่างประเทศก็ได้มันไม่เห็นยากเลย ทำไมต้องมานั่งเทรดหุ้นหรือทำระบบตรงนี้บนบล็อกเชนด้วย จริงๆอ่ะมันมีประโยชน์หลายอย่างนะ ผมเล่า overview ให้ฟังก่อนหนึ่งคุณสมบัติของ Avantis เนี่ยเป็นแพลตฟอร์มที่สร้าง tokenized asset ที่มี real asset back อยู่จริงๆ หนึ่งต่อหนึ่งนะครับ อย่างเช่น คุณอยากซื้อหุ้น Apple คุณสามารถซื้อ Apple Token ของเรา แล้วระบบก็จะไปซื้อ Apple จริงๆ เก็บใน custodian ให้ แล้วคุณก็จะได้โทเค็นมินมาตามจำนวน นั่นแปลว่าโทเค็นทั้งหมดที่เกิดในระบบจะถูก back up ด้วยสินทรัพย์จริงเสมอนะครับสองก็คือกลไกเนี้ยมันทำให้เราสามารถแก้ปัญหาเรื่องสภาพคล่องได้ mechanic ของเราเรียกว่า dual exchange mechanism สามารถทำให้คนสามารถแลกเปลี่ยนโทเค็นผ่าน decentralized exchange ก็ได้ อย่างเช่นคุณซื้อ Apple Token ไป คุณสามารถเอา Apple Token ไปฝาก นะเอาไป stake เอาไปวางเป็น liquidity pool ให้คนมาซื้อขาย แต่เมื่อไหร่ก็ตามเรารู้กันดีฮะ decentralized exchange ปัญหาหลักๆของ เอ เอ็ม เอ็ม คือเรื่องของ price impact ถ้า liquidity น้อยล่ะ price impact สูง ระบบของเราเนี่ยมันเป็นระบบที่เรียกว่า dual exchange นะก็คือระบบจะเปลี่ยนไปซื้อของจริงมาเพิ่มให้เมื่อ liquidity ในตัว decentralized exchange ไม่พอเดี๋ยวผมจะมีมีตัวอย่างให้ดูนะครับ แล้วก็ ดังนั้นน่ะมันจะตอบสนองเลยคือเราสามารถลงทุนในสินทรัพย์ใดๆก็ได้ โดยที่ไม่มีปัญหาเรื่อง liquidity เลยนะครับ และท้ายสุดแล้วเนี่ยเรื่อง improve capital efficiency ผมอยากให้ทุกทุกคนคิดภาพทุกคนซื้อหุ้นเนี่ยถ้าคุณเคยทำ stock lending กันนะเอาหุ้นไปค้ำแล้วกู้เงินออกมา ตอนนี้เสียดอกเบี้ยอยู่ประมาณ ห้าถึงหกเปอร์เซ็นต์นะครับใช้เวลาทำโคตรนานเลย แต่ถ้าเกิดเรามีโทเค็นที่เป็น stock token real estate token gold token oil token คุณสามารถเอาสินทรัพย์เหล่านี้ไปวางเป็น collateral แล้วกู้เงิน ผ่านทางพวก protocol lending บน DeFi ได้นะฮะดังนั้นเนี่ยคือคือประโยชน์ในในในหลายแง่มุมคือ คุณสามารถซื้อขายสินทรัพย์ใดๆก็ได้ในโลก ทุกวันนี้คุณใช้กี่แพลตฟอร์มในการซื้อขาย คุณเทรดคริปโต คุณเทรด forex คุณเทรดหุ้นไทย คุณเทรดกองทุน คุณเทรดหุ้นต่างประเทศ ทุกคนที่เป็นนักเทรดเนี่ยผมว่ามีแอปเทรดไม่น่าต่ำกว่า สามสี่ แอปนะฮะเราสามารถ unify ทุกอย่างอยู่ในแพลตฟอร์มเดียวนะครับ แล้วก็เปิดโอกาสให้คนสามารถทำการ swap ผ่านทาง decentralized exchange ก็ได้ หรือซื้อขายผ่าน centralized exchange ก็ได้นะครับ และท้ายสุดก็เป็นโครงการในการทำเรื่องของ lending platform นะอ่ะทำอะไรได้บ้าง หลักๆก็ อี ที เอฟ น่าทำนะ ผมผมว่า อี ที เอฟ เป็นเป็นโปรเจกต์ที่น่าทำมาก ถ้าเราสามารถซื้อ อี ที เอฟ ผ่านทางโทเค็นได้ จะเกิดอะไรขึ้น คุณจะสามารถสร้างกลไกทำให้คนทุกคนสามารถลงทุนในกองทุนทุกกองทุนในโลกได้ผ่านทางแพลตฟอร์มเดียว คุณมีเงินอยู่ใน Binance คุณโอน ยู เอส ดี ที เข้าไปในแพลตฟอร์ม Avantis นะ แล้วก็เอาไปซื้อกองทุน เอาไปซื้อหุ้นอะไรต่างๆได้นะฮะอ่ะพันธบัตรหุ้นกู้อ่าผมคิดว่าหลายคนเริ่มเห็นแล้ว มีคนออกหุ้นกู้เป็นเป็นเป็นคริปโตเป็นบล็อกเชนนะครับ อันนี้เราก็สามารถ tokenize bond ได้ ทองคำจริงๆมีคุยโปรเจกต์อยู่กับบริษัทหนึ่งที่เขาอยากจะทำ Gold Token คือบริษัทนี้เก็บทองใน custodian ให้เลยนะครับ หลังจากนั้นเรา mint Gold Token มา ข้อดีคืออะไรฮะหนึ่งค่าการแลกเปลี่ยนเนี่ย fee ค่อนข้างต่ำนะแล้วข้อสองก็คือ Gold Token เหมือนเดิมเลย คุณเอาไปค้ำกู้เงินออกมาได้ด้วยนะอ่า commodity น้ำมัน ข้าวยางพารา สินทรัพย์ต่างๆ พวกนี้สามารถถูก tokenize ได้หมดนะครับ และท้ายสุดก็เป็นเรื่องของ real estate นะว่าการทำ real estate tokenize เนี่ยมันมันมันเป็น challenge ที่หลาย ๆ ที่ solve มาแล้ว แสนสิริก็ทำไปแล้วเนาะแต่กลไกที่เราจะทำก็คล้าย ๆ กัน แต่เราเพิ่มประสิทธิภาพของระบบด้วยการที่อนุญาตให้คนสามารถไปฟาร์มอสังหาริมทรัพย์ได้ และสามารถทำ lending ได้ คุณจะกู้บ้านทีคุณคุณจะรีไฟแนนซ์บ้านทีคุณเหนื่อยมากนะ แต่ถ้าเรามี real estate token วาง collateral กู้เงินมาภายใน สามสิบ นาที คุณเอาสินทรัพย์ที่เป็นบ้านคุณไปค้ำแล้วกู้เงินออกมาได้เลย อันนี้ผมว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจนะ โอเค liquidity providing ผมว่ามันเป็นมันเป็นหัวใจหลักของ decentralized exchange มานานแล้วล่ะ สิ่งนี้ก็จะทำให้คุณสามารถสร้าง extra yield จากการวาง liquidity ในทุกสินทรัพย์ คุณถือหุ้นไว้เฉยๆ ในพอร์ตไม่มีประโยชน์ ทำไมคุณไม่มาวาง แอล พี แล้วให้คนมาแลกเปลี่ยนแล้วคุณได้ extra yield ล่ะนะฮะ โอเค อ่ะผมเล่า dual exchange ให้ฟัง ฝั่งนี้สมมุติเป็น New York Stock Exchange แล้วกัน ฝั่งนี้เป็น Decentralized Exchange ของทาง Avantis คนคนหนึ่งเข้ามาบอกว่าอยากซื้อหุ้น Apple ประมาณ หมื่น ดอลลาร์ หลักการเป็นไงฮะ การซื้อหุ้น Apple หมื่น ดอลลาร์เนี่ย ถ้าเกิด Decentralized Exchange ผมมี Apple Token อยู่มากพอ ระบบมัน swap ตรงนี้ให้เลยนะ คนวาง แอล พี ก็ได้ค่า fee ไป แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ liquidity ไม่พอเกิดอะไรขึ้นนะ ระบบจะโยกเงินตรงนี้มาที่ Mint Factory ฮะ ระบบ Mint Factory เป็นตัวเชื่อมโยงระหว่าง on chain กับ off chain นะ จะแปลงเงิน stable coin ตรงนี้ไปเป็น fiat นะครับ แล้วก็ไปซื้อหุ้น Apple จริงๆ ใน New York Stock Exchange แล้วก็เก็บลงใน Custodian Custodian trigger กลับมาที่ Mint Factory บอกโอเค หุ้นมาแล้ว อ่าหนึ่งร้อยหุ้นสมมุติ หลังจากนั้นระบบก็จะ mint Apple Token ส่งกลับไปให้คนและคนคนนี้เข้ามาเทรดเนี่ยเขาไม่รู้นะฮะว่าเขาเทรดจากฝั่งไหนนะถ้าเกิดสภาพคล่องตรงนี้เยอะพอ การซื้อขายทำผ่าน DEX หมดเลย หุ้นเก็บไว้ในคลังเฉยๆ ไม่มีประโยชน์อะไรนะครับ เก็บไว้ให้คนมั่นใจ แต่ข้อดีคืออะไรฮะ redeem ได้นะครับ วันดีคืนดีคุณบอกว่าคุณไม่อยากถือ Apple Token ละ คุณอยากเปลี่ยนในนี้เป็นหุ้น คุณไปเปิดบัญชีโบรกเกอร์เลย หลังจากนั้นระบบของ Avantis ก็จะ burn token นี้ แล้วก็โอนหุ้นเข้าบัญชีหุ้นจริงๆของคุณ พูดง่ายๆว่ากลไกนี้ทำให้ราคาของ DEX กับ เซ็ก ตรงนี้ peg กัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะอะไรฮะ คิดภาพนะ ถ้า Apple ตลาดนี้เทรดที่ เก้าสิบ ตลาดนี้เทรดที่ แปดสิบ เกิดอะไรขึ้นฮะ คนจะเข้าไปซื้อใน DEX แล้วก็ redeem กลับมาเป็นหุ้นจริง ขายที่ New York Stock Exchange ทำกำไรส่วนต่างได้ทันที นั่นเป็นการแก้ปัญหาเรื่องของ slippage หรือพวก price premium ที่มันเกิดในพวก synthetic asset ทั้งหลาย โอเค ท้ายสุดหัวใจผมคิดว่าน่าสนใจคือ lending นะหัวใจของ lending คืออะไรฮะ พอคุณซื้อหุ้นแล้วคุณได้ Apple Token คุณเอา Apple Token เอาไปค้ำคิดภาพตัวนี้เหมือน Abracadabra หรือ Makers นะครับ เรากำลังจะสร้างตัวของ เอ วาย ยู เอส ดี ขึ้นมาเป็น stable coin ของตัวเอง Mechanic เหมือน Maker เลย เหมือนเหรียญ DAI แต่มันเป็น DAI ที่ถูก back ด้วย real world asset เป็น DAI ที่ถูก back ด้วยพันธบัตร เป็น DAI ที่ถูก back ด้วยทองคำถูก back ด้วยหุ้น ถูก back ด้วยอสังหาริมทรัพย์นะครับ ดังนั้นหลักการก็คือคุณมีสินทรัพย์อยู่ที่เป็น tokenized asset คุณเอาไปค้ำแล้วกู้เงินออกมาได้นะหรือคุณอาจจะโลภมากมากกว่านั้น คุณเอาสินทรัพย์ไปวาง แอล พี คุณได้ แอล พี มาคุณเอา แอล พี ไปค้ำแล้วกู้เงินออกมาได้ ได้ประโยชน์สองต่อเลย คือวาง แอล พี คุณได้ staking reward คุณเอาไปค้ำคุณกู้เงินคุณได้ leverage นะครับอ่ะนี่คือ mechanic ของมันนะครับ ผมน่าจะเกินเวลาแล้ว ถ้าใครคิดว่ามันทำได้จริงหรือ หลักการนี้มันไม่ต่างกับ ดี อาร์ ทุกคนน่าจะเคยได้ยิน เอ็น วี ดี อาร์ เนาะของตลาดไทย เอ็น วี ดี อาร์ คือเวลาคุณซื้อหุ้นผ่าน เอ็น วี ดี อาร์ คุณไม่ซื้อหุ้นจริงๆ คุณซื้อ depository คุณซื้อ receipt อันนึงของบริษัทที่ซื้อหุ้นเก็บใน custody ของเรามันคือ token ไอ ดี อาร์ ธรรมดานี่เองฮะนั้นดังนั้นในทางกฎหมายเมืองไทยอาจจะยังทำไม่ได้กลตก็โทรมาหาผมหลายรอบแล้วว่าอย่าเพิ่งทำนะใจเย็นๆนะนะครับแต่ว่าถ้าต่างประเทศเนี่ย ที่ดูไบกับที่ญี่ปุ่นตอนนี้กฎหมายเขายังเอื้อในการทำ Token ไอ ดี อาร์ นะครับ โอเค ก็หลักๆคุณสมบัติเรามีอะไรบ้างอ่า fractional trade นี้ง่ายๆ ซื้อ ศูนย์จุดหนึ่ง หุ้นได้ ใครอยากซื้อหุ้น Berkshire ไหมฮะ แพงเหลือเกินนะ เออ คุณสามารถซื้อหุ้น Berkshire ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง หุ้นในระบบเราได้ อันนี้ก็เป็นเป็นเป็นประโยชน์ที่ชัดเจนนะครับ อ่า จ่ายปันผลได้ด้วย หุ้นจริงอยู่ใน custodian ปันผลมาเราเอาปันผลจับ ใส่กลับเข้าระบบนะ จ่ายปันผลกลับไปให้ผู้ถือเหรียญได้นะครับ มีเรื่องของ redeem asset ได้ ที่ผมบอกเพื่อกลไกในการทำ arbitrage แล้วก็ทำ liquidity providing ได้นะฮะ ท้ายสุดมีอะไรอีกนะ อ๋อ ค้ำประกันและกู้เงินได้นะครับ ก็คิดว่าโปรเจกต์เราน่าจะพร้อมประมาณปีหน้านะ แต่จริงๆปีนี้ ประมาณ คิว สาม จะเริ่มมี pilot ให้ลองเล่นกันละ ซื้อหุ้นจริงเนี่ยคุณโหลดแอป Avantis แล้วคุณสามารถเทรดได้เลยนะ ก็ หัวข้อสุดท้ายละ ผมน่าจะเกินเวลาไปหน่อย user experience ทุกคนคิดว่าปัญหาของ DeFi ทุกวันนี้คืออะไรสำหรับผมข้อหนึ่งนะ คือผมขี้เกียจเปิดคอม และใช้มือถือมันก็ไม่ถนัด นั้นเราก็เลยทำ mobile wallet ของเราคิดภาพตัวนี้มันเหมือน MetaMask ครับ แต่เป็น native wallet ที่ทาง Avantis พัฒนากันขึ้นมาเองนะครับ ซึ่งจะทำให้คุณสามารถเทรดสินทรัพย์ต่างๆได้แบบ native เป็นทั้ง iOS และ Android นะ คุณไม่ต้องมานั่งเปิดเขาเรียกเปิดคอม connect wallet แล้วก็มาซื้อขายผ่านเว็บเบสละ ตรงนี้ก็จะเป็น native wallet ที่เราพัฒนาเฉพาะเลยนะ ก็มีข้อมูลกราฟหุ้นดูข้อมูลงบการเงิน fundamental ต่างๆ และท้ายสุดก็คือสามารถซื้อขายได้จริงนะ โอเค น่าจะหมดเวลาแล้วเนาะ โอเค ก็โดยรวม ขอบคุณทาง Reddit นะครับที่ ต้องบอกว่าเนี่ยเป็น experimental project ผมก็พยายามจะหา partner ที่จะเอาโปรเจกต์นี้ขึ้น ก็ได้ทาง Reddit Chain มาช่วย ก็ขอบคุณต้ามาก แล้วก็หวังว่าโปรเจกต์นี้จะเป็นไฮไลท์ตัวหนึ่งนะที่จะทำให้ real world use case อย่างการเทรดสินทรัพย์ต่างๆบนโลกเนี่ยสามารถเชื่อมโยงแล้วลง DeFi ได้จริง ขอบคุณทุกคนมากครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณมากค่ะ